ค่ะวันนี้ก่อนไปทำงานนะคะ เรามากินนะคะ ปลาโกนะคะ ปาท่องโก๋นะคะกับขนมหวานวุ้นนะคะ แล้วนี่ก็โอวัลตินนะคะ เป็นโอวัลตินจะไม่ใส่นมไม่นมนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เรากินกาแฟไม่ได้นะคะ ก็กินโอวัลตินแทนนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นซาลาเปา นี่ค่ะซาลาเปานะคะ ซาลาเปานะคะ ปาโกค่ะ มากินกันได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะก็ใช้นี่ค่ะใส่แต่น้ำตาล น้ำตาลเราไม่ใส่นะคะ เราจะไม่ใส่นมน้ำตาลเขาจะปรุงรสมาเรียบร้อยนะคะโอนตินซองนะ เรากินได้แค่นี้ค่ะกาแฟกินไม่ได้ค่ะ กินหัวใจเราจะเต้นมากเลยนะคะ กินไม่ได้เลย กินโอวัลตินนะคะ โอวัลตินเป็นซองหรือว่าโอวัลตินเป็นกระปุกนะคะนี่นะคะก็จิ้มแบบนี้เลยนะคะ อืม อืม อร่อยค่ะ ใครนึกว่ากาแฟไม่ใช่ค่ะ ก่อนจะทำงานก็มากินกันก่อน กินขนมหวาน กับโอวัลติน นี่ค่ะ ก่อนนะคะขอให้แบบว่า ขอให้ได้กินอาหารนะคะจะทำงานอะไรก็แต่นะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง อร่อยค่ะเนี่ย อืม แบบนี้นะคะ ใช้ช้อนใหญ่เลย มาดื่มกันเลยจ้ะ ชื่นใจแล้ว กินอีก มีขนมหวานเหลือถ้วยหนึ่งนะคะ กินเอากำลังก่อนก่อนที่จะไป ทำงาน นี่ค่ะปลาโกจิ้มกับโอวัลติน ใช้ช้อนใหญ่เลย มันดื่มกันเลยจ้ะนะ อันนี้ซาลาเปา ไปซื้อมาตอนเช้านะคะ ซาลาเปาเนื้อเป็นแบบนี้ นี่นะคะ นี่ซาลาเปา ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมา เห็นไหมคะ นี่ <laughs> กินแบบง่ายๆมากเลย ชอบ นี่นะคะ จริงซาลาเปาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าแม่ค้าบอกว่า เขาทอดไม่ทันก็บอกมีซาลาเปาไปตัวนึงได้ไหม แล้วว่าอ้าวได้ได้นะคะ ส่วนมากจะกินปลาโกนะคะ เราก็เลยขี้เกียจรอมันนาน อืม แค่นี้ก็จะอิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าปลาโกนี่มันเออ ซาลาเปามันจะหวานนะคะ ปลาโกนี่ก็จะเป็นแป้งแบบ กินแล้วมันไม่เหมือนซาลาเปาอ่ะ คนละอย่าง หรือว่าการทอดมัน ไม่เหมือนกันแหละ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ